อาจารย์ครับคราวนี้มีประเด็นแล้วครับ
เชิญครับ
องค์กรอยากมีโครงสร้างเงินเดือน
อ่าฮะ
แล้วก็วิ่งมาจะจ้างที่ปรึกษาก็ยังไม่แน่ใจ
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์แหมอาจารย์รู้ความจริง <laughs> เอาว่าทำเองได้ไหมครับอาจารย์
ได้
จริงอาจารย์ไม่เชื่อหรอก
ได้มันยากตรงไหนโครงสร้างเงินเดือนมันยากตรงไหน
<laughs> ยากยากยากครับอาจารย์
ทำกำไรยากกว่าอีก
ว้าวใช่
ขายของยากกว่าอีก
ใช่ครับ
จริงๆแล้วโครงสร้างเงินเดือนเนี่ยทำเองได้ที่ทำเองได้ก็คือเราสับเทคนิคออกให้หมดก็คืออย่าไปเรียน maximum minimum overlap mid point ไม่ต้องไปเรียนมาหรอกก็เอาแค่อย่างนี้ให้ถามอย่างนี้ง่ายๆเลยครับตกลงพนักงานในองค์กรแบ่งเป็นกี่ระดับ
อืม
ตอบให้ได้ก่อน
ครับ
เอาหลักกูก็ได้แบ่งเลยเฮ้ย
นักกู
นะกูคิดว่า
กูคิดว่า
พนักงานนี้น่าจะอยู่ระดับนี้ระดับนี้
ครับ
เรียงก่อนพนักงานทั้งหมดในองค์กรมีกี่ระดับถัดไปครับแต่ละระดับเนี่ยเงินเดือนเริ่มต้นควรจะไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ก็เขียนอัตราเริ่มต้นถ้าเป็นผู้จัดการเริ่มต้นเท่านี้เท่านี้ขั้นต่ำถ้าไม่รู้อะไรมากก็เอาเงินเดือนของคนปัจจุบันวางไว้ก่อนก็ได้
ครับ
หลังจากนั้นก็ให้ถามต่อว่าแล้วสตาร์ทตรงนี้ถ้าเขาอยู่จนเกษียณอายุขึ้นเงินเดือนปีละ 5% มันไปจบที่เท่าไหร่ก็ขีดไว้ทุกอันนะ
ครับ
สมมุติสตาร์ท 10,000 ถ้าอยู่ยันเกษียณอายุเท่านี้โอ้ไปตันที่ 30,000 อันนี้เข้ามาเป็นจบปริญญาตรีเงินเดือน
ครับ
20,000 ถ้าอยู่ยันเกษียณอายุน่าจะเงินเดือนสัก 60,000 ก็ทำแบบนี้ก่อน
ครับ
พอทำเสร็จแล้วก็กลับมาดูว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
ตกลงบริษัทรับได้ไหมถ้าเกิดเอาตามนี้หมดเลย
ครับอืม
ถ้าไม่ได้ก็เริ่มปรับ เช่นเฮ้ยตำแหน่งนี้เราให้ได้ไม่น่าจะเกิน 25,000 น่าจะคุ้มค่างานแล้วมากกว่านี้น่าจะไม่คุ้มแล้วระดับนี้เฮ้ยระดับนี้
ครับ อืม
50,000 ไม่น่าจะพอ
ครับ
เฮ้ยน่าจะประมาณ 60,000 ก็ยืดหดกระบอกเอาเอง
อืม
แรกๆเอาแค่นี้ก่อน
ครับ
ก็จะได้โครงสร้างเงินเดือนฉบับร่าง
อืม
หลังจากนั้นถ้าอยากจะรู้อีกว่าที่เราออกแบบไว้ดีหรือไม่ดีก็สามารถพิสูจน์ได้อันที่หนึ่งคนเก่งสุดเข้ามากี่ปีถึงจะไปกระบอกถัดไปได้โปรโมทแล้วไปกระบอกถัดไปได้ถ้าเกิดว่า3ปีก็น่าจะไปได้ถ้า3ปีเงินเดือนสตาร์ทที่สมมุติอ่ะ
ครับ
20,000 10% ทุกปี3ปีเงินเดือนเป็นเท่าไหร่แล้วพอโปรโมทไปปุ๊บตกลงเขาเรียกว่าไปอยู่ถึงบันไดขั้นแรกของกระบอกถัดไปไหม
ครับ
สมมุติผมเป็นพนักงานเนี่ยโปรโมทเป็นหัวหน้างานปรากฏบวกเงินเลื่อนตำแหน่งเข้าไปแล้วยังต่ำกว่าหัวหน้างานที่เข้าใหม่ข้างนอกแสดงว่ากระบอกเงินเดือนเริ่มไม่ค่อย work อันที่2ก็คือ พนักงานที่อยู่ จนเกษียณอายุเนี่ยอยู่ได้กี่ปี
ครับ
ถ้าขึ้นเงินเดือนด้วยสัก 5% ประเด็นที่3ก็คือถ้าคนที่อยู่ตรงกระบอกเงินเดือนสูงๆแล้วเนี่ยอยู่ปลายกระบอกเงินเดือน
ครับ อ๋อ
แล้วก็เกิดเขาได้โปรโมทเหมือนผมบอกว่าจ่าแล้วเป็นนายร้อยเนี่ยนะ
ใช่ครับอาจารย์
โปรโมทไปปุ๊บ เขาไปอยู่ตรงไหนของกระบอกถัดไป
อืม
ปรากฏโปรโมทไปปุ๊บไปอยู่ปลายกระบอกถัดไปหรือเลยครึ่งไปแล้วอยู่อีก 3ปีก็ตัน
ครับ ครับ
ก็อาจจะ
อืม
อันเนี้ยค่อยๆทำไปแต่อันดับแรกคือ ต่ำสุดเท่าไหร่ สูงสุดไม่เกินเท่าไหร่ แล้วมีทั้งหมดกี่กระบอก แค่นี้ก่อน
ครับ
ง่ายๆ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเรามีอย่างนี้ปุ๊บ คำถามหลายคำถามเราสามารถตรวจสอบเองได้ หรือวันหนึ่งถ้าเราอยากจ้างคนข้างนอกมาช่วยดู เราก็จะต้องมีของเราบ้าง ไม่ใช่แบบไม่มีอะไรเลยครับ
อืมครับก็ดูฟังดูง่ายนะครับง่ายกว่าที่อาจารย์บอกว่า อะไรนะหากำไร <laughs> นะครับแต่พอ
ขายของยากกว่าเยอะ
ขายของยากกว่าเยอะนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดมีคำถามเพิ่มนะครับมาถามเราดีกว่าครับอันนี้ง่ายกว่าที่นั่งงมเองอยู่แล้วใช่ไหมครับพบกับพวกเราได้ที่ NS Value นะครับ